สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับช่อง บิวตี้ ชาแนล ค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องแปลกใจเด้อเป็นหยังมื้อนี้น้องตีขึ้นมาเปิดคลิปแบบแต่งหน้านะคะ พี่น้องกะมื้อนี้กะมีอ่าไลฟ์สดเนาะกะก็เลยว่าเอ่อมาพักอยู่ห้องพี่ต้าแต่ว่าเขามาในห้องเราจักไปไสพี่น้องสงสัยไปเอ่อรับของอยู่ข้างนอกบ้านมื้อนี้ก็สิมาสอมาป่วนพี่ต้านะคะมื้อนี้พี่ต้ามา เดี๋ยวจะมาสอกันค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีแฟนคลับเป็นนี่
สวัสดีค่ะ
เออ
เล็บงามเนาะ
น้องตาต้า
ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาตาชาแนลนะคะ
อืม
อืมชาแนล
ด้านนี้ต้องอสมนี่นะครับจังหน่อย
ไม่อยากออกซอมอ
อาศัยหมู่
อ๋อ ไม่มีปัญหากันห้องหกเลยได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเฮฮาปาร์ตี้พอเมื่อคืนนี่ ปาร์ตี้งานวันเกิดพี่ตัวเล็ก
อืมอีแล้วบ่
ห้องกะว่าเออว่าถ้าได้เก็บได้เมียนแมน
อยู่นี่บ่
โอ้ฮักกะเฟืดที่ซั่นนี่
อืมตื่นเช้ามาก็อาบน้ำกะกินข้าวอาบน้ำ
โอ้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 ที่ใครอยู่อาบน้ำอยู่
อาบอยู่
เออเอาให้น้องตาต้าแต่งหน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เดียดเล็บเด้
งามครับ สวยขึ้นอย่างนี้
มันไปใจเด้
โอ้ย เดี๋ยวอิหยังเหลี่ยมๆนะ
ฮะ
อิหยังเหลี่ยมๆโอ้
เพชรเพชร เอามา
บ่อันที่เงินเงินทองๆน่ะแหม โอ้ย
บ่ เล็บนี่มันเป็น
มันหัก
แซ่
มันเจียวเบิ่ง
มันไก มันก็เห็ดบ่
ว่านแขวอยู่ของในบ้านนี่
คือหาไว้อะ
เป็นบ้า
<laughs>
มันหักออกมันฉีก บอกกับเล็บสั่ง
เป็นไดได้เฮ็ดอยู่บ่เล็บฟรีหลังจากมื้อนั้น
อืมบริเฮ็ด สร้างเฮ็ดเล็บแกงแห้งตัว
อืม
เมาสุดตัวได้สร้างเฮ็ดจะบอกนะให้ว่าอยากจะเออซื้อได้ว่าซื้ออย่างสร้างเฮ็ดเล็บ ว่าใครอยากจะเมาเลยว่าสร้างเฮ็ดเล็บซื้อไม่รู้สึก
จนยามอื่นมาเศร้าเมาจือบ่ได้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดฟรีจ้อย
พี่บิ๊ก ฮัลโหลเยตา กระเป๋าฉันอยู่ห้องย่ายบอพะนะเอออยู่พะนะเออเดี๋ยวฉันเข้าไปเอาพะนะหลงกับกระเป๋าฉันหลงกระเป๋าพะนะ จากเมื่อแต่ย่ามใดฉันว่าอันเอาเมื่อคืนฉันเมื่อได้ไหนพะนะอัน ฉันยางลงไปทางล่างเขาเห็นแต่ว่าอันไม่ยติกเอาเมื่อบ่แมนเมียติกแล้วสิเมื่อฉันก็เลยอันขึ้นรถเมื่อน้ำเหล้าพะนะ ตายฉันมา
สรุปจากเมื่อแนวใด
อืม
เขาไม่เข้าพาไปขายก็เลยสิตายถิ่มเนาะ
ไปน้ำเขาดงดงโหลดสร้างเฮ็ดเล็บฉันสร้างเฮ็ดเล็บประจำตัวได้เนี่ยเรียกตอนไหนก็ได้
เฮ้ยผู้ใดก็ผู้ใดก็สั่งให้ประจำตัว
โอ้ยว่าอยากจะเอ้ยซื้อเอ้ยว่าซื้อมิวสิ
ผัวแม่นบ่
เขาจะอุ้มไหวนะคะ
อืม
แต่ว่าทำดีนะพี่มิวสินะทำเล็บดีมาก
ฮะไหนว่าจะไม่เอ่ย
โอ้ยหลง
ว้า
หลงเอ้ยซื้อสามเป็นว่าโอ้ย สักอะไรดอก
ก็เลยแกงช่างทำเล็บแล้วหนึ่ง
ไม่ได้แก่สามทำเล็บ ก็สมางแห้งหลายพี่น้องเอ้ย
แต่งให้มันเบิดซุอย่างเด้อเจ้าเจ้าซื้อหยังเจ้ามีหยังเจ้าทาให้เบิด
บอเบิร์ด
เครื่องสำอางตลกตลกใหม่เฮาบ่นี่
คลิป จะมาตลกไหมอย่างท่า
บ่ตลกใหม่อั่นวงแพรวพราวบ่นี่
เขายังไว้พี่ตลกหนาใหม่
อื
<laughs> ตลกหยังเกาะ
ม
ตลกหนาใหม่
หน้าใหม่
หนาใหม่ตัวพอสู้งานฉันก็เปลี่ยนสู้หนา
อืม
อืม
ฉันแต่งหนาบ่คือเก่าเนาะ
บู เลิศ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 
เดี๋ยวขยันเมียนเครื่องสำอางก่อน
ว่ามันมาทุบหน้าเฮ็ดใหม่ได้เหรอ หน้าใหม่
อ๋อ ฉีดโบท็อกร้อยหลายหนาเลยไม่ไปเรื่อยจังสินะ
อืมมันเป็นแนวอื่นเหรอบ่ทางในน่ะ
เออ
เป็นบ้าบ่
ขูดออกมาก็มีแต่ซิลิโคนเท่านี้น่ะ
อย่าเด้อย่าไปกับไฟล่นเราเด้
บ่โอ้
ย่อยออกเดี๋ยวกูจะบอกไว้ให้
ปั่นไม่ปั่นเป็นรูปเลย
ซิลิโคนย่อยออกเลยเด้อ
เอาลองเบิร์กันดูนี่
อ๋อ
อ๋อ
ไหลเลยนะคะยวบยวบเลยเปียกเลยเขา
น้ำลายบ่ไหล
ซิลิโคนไปเลยซิลิโคนโบ
บ่
บริสีดอกนาปกติบริทำบริอย่างมาก
อืม
สวยสวยคือกันบ่สวยตั้งแต่
มาแต่เกิดบ่
แอนเขาสวยก็
เออ
อันอันดังนั่นคืองอนเนี่ย
เอาเอาจมูกแม่แห่งมาก
อืม
เออจมูกแม่แห่งมากก็ต้องพ่อใจสมัยแล้วเนาะ
อ๋อ
เขามีแบบว่าอันศัลยกรรมผมบ่
เออ
เฮ็ดให้มันเซาหยองไปซั่นนะ
แล้วมึงสิไปเฮ็ดหยังผมมึงตรงระบคีค่ะ
กูหมายถึง
วันนี้แหละพี่น้องมันแกงมันลอยเนี่ยมึงสิว่าข่อยหัวหยอง
อืมฮักก็ฮู้บ่
มึงตะวีก
นี่บ่สิเอาขึ้นมาเลี้ยงนี่
แมนแล้วเจอกัน
อืมสิเป็นแดนหญิงหรือแดนชาย
เอ้า คันเล่นตลกเบิดไผย่างไผเต้นละบัดนี้
น้อง
หาเหตุเถอะเล่นตลกเบิดยังอยู่สองคนยิงกับไส้กะสิพุ่นละแก่เด้อมันก็สิตกกลาง
อ๋อก็เอาเด็กหญิงตาก็ได้ตัวเด็กหญิงตาเป็นได้เบิดทุกรูปแบบแม่นบ่
บ่เป็นหยังดอกเราแต่งหน้าตลกให้เรามาเต้นนำ
เออ
เขาสามารถอันแสดงในเบิร์ด
เอ้าคือผีปอบแท้
โอ้ย
อย่าหยิบอ่ะ
มึงกัดถอดใจออกมาที่หน้ากูจะกิน
อ๋อ กินใส่แค่กินตับอยู่ แล้วก็บรรยากาศของของน้องตาต้าครับ เพิ่นก็เพิ่นก็อันอิหยังก็จัดแจงใหม่
เดี๋ยว เรโนเวท
กำลังจัดเครื่องสำอางอยู่คนสำอาง
ตะกี้เพิ่นตะกี้เพิ่นอยู่หลังหลังห้องน้ำนะ อันอยู่กับอัน
ฮะ
อยู่นำครัวนะตะกี้
โอ้
เออ
ย
เออ
เออยังพ่อวาอยู่แล้วของหน้าพะนะ
ข้ามใส่ ข้ามใส่นอนนั่นนะปูสาดนอนโลดนะพวกส่วนมากเมานะ อ๋อ <laughs> เมาแล้วปูนอนเบิดซุหม้องนะนอนได้เบิด
บอกสิครับใครครับข้าเหมือนพี่บ่าเนาะ
บ้า เขาเลือกหมองนอนอยู่เด้อ
โอ้ หม้องใดล่ะ
หมองใดบ่มีคนกูก็นอนมาหั่นล่ะ
โอ้ ว่างหลายหม้องอยู่
ก็สินอนกลางทางตีสันเนาะ
อืม
อืม
รถแลนซนเซียนซนเซียนเป็นฟิลลิ่ง
เหยียบตาฟงออก
น้อยตาฟงออกแล้ว
มาดูวิธีการแต่งหน้าน้องตาต้านะครับ ตาต้ายังก็อันชื่อ
ตาตาชาแนลค่ะ
ยูทูบ ตาต้า Channel
เย็น
เบิ่งเบิ่งวิธีการแต่งหน้าเราสิแต่งแบบใด
เอา
วิธีแต่งคือบ้านคือเมืองเขาอยู่บ่
ก็งามคือกันนั่นแหละแต่งไปแล้วก็สวย
อืม
บ่แต่งก็สวยบ่
เออบ่แต่งเขาก็งามแม่นว่าพี่น้องค่ะกรุณาคอมเมนต์ค่ะ
อืม แล้วก็กรุณาคอมเมนต์
อืมเบิ่ง
ว่าเรียนมาหัวนะคะเอาน้ำหัวหัว
ทั้งสวยทั้งหล่อบ่
แม่นค่ะ
เอ้า <laughs> โอ้
ว้าย ตื่นกระจก ตื่นกระจกในจังหน่อย
สมชื่อว่าตลกหน้าใหม่เนาะ
อืม
เฮ้ย
เด็กหน่อยสู้ดิกัน
ข้อยว่าเจ้าบ่ต้องมาเป็นกะเทยดอก
เป็นอย่าง
เอาเมียซะข้อยว่า
ผีจ๋าปากมึงบอกอุ้ม
<laughs> อีหลี
สิมาเอาเมียหยังหล่อนเป็นบ้าเด้อกูบักงามนึง
เอ้า บ่ โอ้ผู้บ่งามลูก
คันเอาเมียเมียก็สิอั่นอายเด้เนาะงามกว่าเมียนั่นนะ
อายแล้วนะ
งามกว่าเมีย
เป็นบ้า
อันนั้นลูกกระเดือกหรือคอพอกน่ะ
โอ้ย มัวครอบของมึงกระหามกูไปส่งโรงพยาบาลซะที่ล่ะ
สิบ่ได้เอารถซุกอยู่กันไปบ่
โอ้กรุณาเสริมแหน่เด้ออันอันลูกคอน่ะ เสริมให้มันเนียนๆคือเขาแหน่
อิหยังลูกคอ
อันนั้นกระเดือกกันละ
แกงแล้วถึง
ไม่อยากจะพูดนะไม่อยากจะพูดในอุ้มปานไหน
ฮักเพื่อนบ่เลยบ่เว้าเนาะ
ไม่อยากจะพูดในเพื่อนปานไหน
อ่ะโอ้
เดี๋ยวเขาเนี่ยใช้ตาปลอมก่อนนะคะ
โอ้ตาปลอม
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยหน่วยแต่คีบยากแม่มันคัก พี่น้องขา
เอา
อย่าใส่ซะ
อืม
อันตาปลอมก็ใส่จั่งใดฮะ
บ่แห้ง กะเบิ่งเอา
คอนแทคคอนแทค
คอนแทคเลนส์
แมน
ฉันใส่แล้วฉันแสบตาฉันก็เลยบ่ใส่ฉันถอดออกซะ
อันนี้ใส่อยู่บ่นี่
อืมว่าสิที่แรกก็ใส่อยู่ถอดออกแสบตา
อันนี้คือแต่งในก็แต่งตัวสวยเป็นพิเศษเด้อมื้อนี้
ใส่ไข่
ใส่ชุดโอ้
เอา
ใส่ไข่ห้าสิบพุ่นเด้บนสามสิบได้ห้าสิบ
พิเศษเนาะ
อืม
ซุมื้อแต่งตัวเซ็กซี่เด้อเนาะเออพู้นน่ะ
โอ้สิเอาใส่มาใส่สีก็ใส่
ขาคือลายเด้ท้าว
ก็ใส่แนวมันใส่ง่ายตัวเนาะ
บ่
สิถอดเปลี่ยนสูทอยู่
อันนี้บ่แม่นหม้องหยังเด้พี่น้องนี่ หม้องปูหยังเกาะ
กูกินเหล้าโดยเฉพาะ
บ่ดื่มดื่มดื่มเว้าง่ายๆคือดื่ม
ใครสนใจมาดื่มได้นะคะ
ห้อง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 ที่เท่าใดห้องที่เท่าใด
ห้องที่สองค่ะ
อ๋อห้องสอง
เบอร์สองค่ะเบอร์สองค่ะ
เบอร์สองโอ้กรุณาเลือกเบอร์สองนะครับนะ
อุ้ยหามเลยขอไปทางการเมือง
วันลงเลือกตั้งเนาะ
ว่ามันโล่งเหมือน
คลิปนี้บ่มีสาระแต่ว่าก็เฮฮาปาร์ตี้ บ่ได้เฮฮาดอก
เอาร่วมมัวนะคะห้ามดราม่าเรื่องห้องนะคะ
โอ้ย
และดราม่าจะตบ
อืมตบดากบ่
ตบฉันให้แล้ว
อ๋อ
ซองกระ
คีบได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ได้แล้วขาหนึ่งมันเหลืออีกขาหนึ่ง้
โอ ยใส่ข้างเดียวเป็นหยัง
ใจยากแม่มันค่ะพี่น้องสิเอาถิ่ม
ใส่คนละสีคือตาบักหิวนะ
เออขาหนึ่งสีขาวขาหนึ่งสีน้ำตาลไว้สิเนาะ
เออเลยดูสัน อาจจะเก๋ได้ยายตาเจ้าก็ลองเฮ็ดเบิ่งติล่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายบัดใดก็หยองบัดนั้น
เอา
โอ้หน้าตาหยองหน้าหยองหน้าหยอง
คือต่างงูเหลือมนี่แหละ
อีหลีนั่นล่ะ
โอ้ย
คือต่างงูเหลือมออกไปสิเนาะ
ตาเหลืองๆฟางๆนะ
อีหลี
อันนี้มีความแรดอยู่ในตัวแม่นบ่นี่
บะมี่
อืมเบิดตัวเอาแต่คอดอกนี่
เอา
ตัดคอ
โฟกัสบ่
โฟกัสที่คอ
โอกาสอาจจะข้อมันกระตัดกูเอาไปหอยหนาเนี่ยที่ล่ะไม่ยังตลาดวันเสาร์
อืม ตลาดวันเสาร์บ่น่ะ อยู่คอนตลาดวันเสาร์บ่
ซื้อมาแต่ตลาดวันเสาร์
เป็นบ้ามันหลอกแล้วจะไปสูบอยู่
<laughs> จักร้อยเกาะสองร้อยห้าสิบบ่
เว้ย ลอยเช้า
อ๋อ
ตื่นแล้วนั้นบดี
ซื้อแพงหลายก็สิป่นเนาะ
อืม
มื้อนี้สิมานอน
กะว่าเขาป่นก็ซื้อใหม่ซั่น
นอนนำหมู่ล่ะมื้อนี้
การวันหลอกแล้วก็ไปซุปใหม่นะคะแล้วเราจะชุบอาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อ
อืม
ความสมจริงนะคะมันจะได้เลี้ยงดีนะคะพี่น้อง
เหลืองคืออันนั้นบ่
คืออย่างค่ะ
หรือคือกอกล้วยแหม
หนู
<laughs>
บักอื้อ เนาตี้
มื้อเนาติ แต่นายเนาะ
เดี๋ยวลงน้องผืนนะ
เดี๋ยวฝากส่องน้องตาต้าก่อนนี่สิไปแล้วเนี่ย
ฝากช่องอ่าตาต้าชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ช่องยังก่อน
บิวตี้ Channel
บิวตี้ชาแนลนะคะ ฝากติดตามน้องๆในทีมงานทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับไปคลิปนั้นบอกโอเค
ปิดปิดคลิปไปข่อยนำเด้ปิดคลิปไปข่อยนำ เออปิดคลิปข่อยนำ
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทุกๆช่องในบ้านพักนะครับไม่ว่าจะเป็น Beauty Channel ตาต้า Channel นะครับ พี่นุชซี่ พี่ตัวเล็ก พี่แพรรี่แสงทองนะครับ
ทุกๆคน
อ่าใช่ติดตามทุกช่องเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ รักน้อยๆแต่ว่าให้รักนานๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าจากอย่าไปใส่กันเด้ออยู่ด้วยกันแบบนี้ดนๆนะครับผม เอาก็สิครับผม
สวัส เอ
โอ
เป็นบ้า
้
อ
นะครับพี่น้องค่ะ